มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ใครที่ชื่นชอบครับเรื่องของเครื่องจักรกลต้องห้ามพลาดกับงานนี้ METALEX 2022 ครับมหกรรมเครื่องจักรกลนะครับและก็เทคโนโลยีโลหะการอันดับหนึ่งของอาเซียน ซึ่งในงานนะครับทุกท่านเองก็จะได้พบกับเครื่องจักรกล และก็เทคโนโลยีใหม่ๆ มากกว่า 2,500 แบรนด์จากทั่วโลกครับ งานปีนี้เขาจัดขึ้นนะครับภายใต้แนวคิดอาเซียน Community Connector นะครับซึ่งปีนี้ทางผู้จัดงานเนี่ยก็คือ RS t e d e x จัดใหญ่จัดเต็ม ฉลองครบรอบนะครับ 36 ปีนะครับที่มีการจัดงานนี้ขึ้นในประเทศไทยครับ จริงๆ แล้วต้องบอกว่าทุกๆบูธทุกๆกิจกรรมเนี่ยเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้จะพาไปดูกับ 3 โซนพิเศษนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน Robotic Cluster Pavilion ซึ่งก็รวบรวมครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนครับที่จะมาให้คำตอบนะครับเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องของระบบอัตโนมัติ และก็หุ่นยนต์อุตสาหกรรมครับ นอกจากนี้ครับยังมีโซนนะครับ Additive Manufacturing ครับระบบการผลิตแบบเติมเนื้อโลหะ ซึ่งตอนนี้ถือว่ากำลังมาแรงมากๆ แล้วก็เป็นเทรนด์นะครับของระบบการผลิตของปีหน้าด้วย 2566 รวมไปถึงโซน Smart Material ก็จะได้พบกับหลากหลายวัสดุอัจฉริยะเพื่อการผลิตยุคใหม่นะครับ ซึ่งจะมีผลมากๆนะครับต่อวงการอุตสาหกรรมโลหะการครับ รวมไปถึงครับยังมีโซนนะครับ International Pavilion ก็เป็นการรวบรวมกันนะครับของ 8 ประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำแห่งเทคโนโลยีของโลกนะครับที่จะมาร่วมการจัดแสดงผลงานนะครับ ทั้งจากเกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น เยอรมันนะครับ ไต้หวัน สิงคโปร์ อิตาลี แล้วก็อินเดีย ส่วนใครนะครับชื่นชอบเรื่องของการสัมมนานะครับ เติมความรู้ให้กับตัวเอง ก็ต้องห้ามพลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีเรื่องของการสัมมนานะครับมากกว่า 20 หัวข้อนะครับที่จะมาเติมเต็มความรู้นะครับให้กับผู้ที่สนใจ และที่สำคัญนะครับ ปีนี้อีกหนึ่งความพิเศษทาง RS t e d e x นะครับยังได้รับเกียรติให้เป็นผู้ร่วมจัดพิธีแลกเปลี่ยนกรอบความร่วมมือ ในการพัฒนานะครับทักษะบุคลากร เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายอุตสาหกรรม 4.0 ด้วย ระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมของไทยนะครับ แล้วก็กระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่นครับ โดยงานนะครับ METALEX 2022 นะครับก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ 16 พฤศจิกายน แล้วก็จะจัดการต่อเนื่องนะครับจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ครับ ใครสนใจนะครับก็ไปร่วมงานกันได้ที่ไบเทคบางนานะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นครับ เอาละครับ ช่วงนี้มาตามกันต่อภาพความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยครับ